มาถึงตรงนี้แล้วทุกคน ขอถอดเสื้อนะไม่ไหวแล้วร้อนมากเหงื่อขวัญ พลักพลัก เข้าไปเลยจ้ะอุ้ยนี่ไง อันนี้นี่ ข้างทางตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดู แต่ว่ามันอุ้ยตายละ โอ้ยเราเห็นกอใหญ่ฝั่งนู้นอุ้ยเราเห็นไกลๆ นี่พี่วันเรียก พี่วันเรียก เยอะเหรอ เราเห็นไกลๆตัว เยอะ โอ๊ยตายละขอนไม้ดิ ท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ เราไปเก็บเห็ดนางรมกันต่อนะคะวันนี้ ตอนนี้ขวัญมาอีกจุดหนึ่งนะคะของ ป่าที่ใหม่เนาะ เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ เยอะเหมือนเดิมค่ะทุกคน ตรงจุดนี้เนาะ เดี๋ยวเราตามไปเก็บกันยาวๆเลยค่ะรับรองว่าสนุกแน่ค่ะวันนี้ไปกันเลยค่ะแดดออกแล้วค่ะทุกคน นู่นเห็นแต่ไกล เข้าไปโลดเข้าไปโลด เอ้านี่มาเจอตรงมุมนี้ ขอเอามุมนี้ก่อนแล้วกันงั้นนะ วันนี้เก็บยาวๆนะคะทุกคน เก็บยาวๆค่ะขออนุญาตดึงเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้โหกำลังสวยเชียว สวยสวยสวยเดี๋ยวขอ ล้วงเอามีดก่อนนะท่านผู้ชม ตัดนะคะตัด โอ้ยสี งามแต่งามว่า ต้องค่อยๆตัดเพราะมืออีกข้างหนึ่งถือ กล้องไว้นี่สวยค่ะ งามเนาะ อ้าวใส่ถุงไปเลยค่ะ ใส่ถุงไปเลยใส่ถุงไปเลย อ้าวนี่ มาก็เจอเลยจ้ะทุกคน อันนี้นะเนี่ย เดี๋ยวต้องล้วงต้องล้วงอันนี้ต้องล้วง แล้วก็ นู่น นานใช่หมดเลย แต่ต้องมุดหน่อยนะทุกคน มุดไหมคะมุดไหม ขออ้อมมาทางนี้ก่อน โอ้ย โอ้ยอันนี้มันยังเล็กอยู่เลยอ่ะทุกคนอุ้ยดอกน้อยมาก โอ้ยนี่ดอกน้อยมาก นี่ นี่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  อันนี้ก็น้อยอยู่เนาะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเราอ้อมไปทางนี้อันนี้นี่ได้ที่แล้วเนี่ยอันนี้เก็บได้เลยเนี่ยทุกคน เนี่ย ตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ได้เดี๋ยวก่อนขอสำรวจก่อนที่เราจะเก็บกันเนาะ อันนี้เขาเพิ่งเริ่มโตอ่ะทุกคนเอ้ย เนี่ย อันที่ไม่โตนี่ขวัญก็จะไม่เก็บนะ ตัดเลยนะทุกคน ไหนขอดูขามันก่อนสิ จะได้ตัดง่ายๆเนาะ จุดนี้ยังไม่ใหญ่นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะเริ่มเลาะเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะคะ อ้าว หลุด หลุดก็จับเลยค่ะ นี่สวยไหมคะอันนี้นี่คือโตเต็มที่แล้วนะทุกคน นะ ไปใส่ไป โอ้ยยุงมันมารบกวนเนาะ อันนี้ล่ะ เอาไงนี่เอาขอนไม้ออกก่อน อุ้ยมันก็มาขึ้นทับอยู่อย่างนี้แล้วดูทุกคนดู ขอนไม้มาทับอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวออกไปก่อนออกไปก่อน ลำบากลำบนนะคะท่านผู้ชมเก็บเห็ด ขอนไม้ทับ ตัดเอาเลยจ้ะ นี่ได้แล้วค่ะ ยุงมากวนตา แล้วก็อันนี้ ขออนุญาตแงะแล้วกัน ส่วนอันนี้ขวัญว่าจะเอาอยู่นะ อันนี้ตัด มีแมลงอยู่นี่นิด ตัดเลยค่ะ อันนี้สวย นี่กำลังงามจ้ะ มันมีอันนี้อันเล็กๆนี่ขวัญไม่เอาแล้วขวัญจะปล่อยให้เขาโตนะคะ นี่ถ้าเรามาเอาไม่ทันก็ปล่อยให้คนอื่นเข้ามาเอาไปแล้วกันเนาะ อันนี้ล่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่ ได้ อันนี้เหมือน turkey tail เนาะ เนี่ย ดูข้างหลังมันเนี่ยเป็น turkey tail เนาะ เห็ดนี่ขวัญไม่ นิยมกินเนาะ เอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน กำลังศึกษามันอยู่นะคะ ว่า ส่วนมากเขามาทำชากินเนาะ ไป เข้าไปข้างในเลยค่ะทุกคน ขอใส่เสื้อก่อนนะไม่ไหวแล้วทุกคนเอ้ยยุง จุดนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ทุกคนว่ามันจะ เยอะหรือเปล่าเนาะ ยุงเริ่มมาแล้วพอแดดออก อ้าวนั่นไงเห็นแล้วค่ะ เหลืองมาแต่ไกลแล้วทุกคนเอ้ย แต่จุดนี้ Poison Ivy มันจะเยอะหน่อยขวัญก็ต้อง โอ้ย มีรอยคนมาเก็บด้วยอ่ะ โอ้ย แต่ยังมีเหลืออยู่นิดนึงอ่ะ มีรอยคนมาเก็บทุกคนเอ้ย มาแต่นี่แต่มันยังมีเหลือ <laughs> ข้างใน มีเหลือให้เราเก็บอยู่หน่อยนึง อ่ะ เอาจ้ะ มีตรงนี้เราก็จะเก็บนะคะ ขอแหวกที่แป๊บนึง ขออภัยนะคะท่านผู้ชมขวัญจะใช้เท้าแหวก เพราะว่ามันเป็นบางทีขวัญกลัวมันจะโดน Poison Ivy นะคะ ตัดก็ไม่สะดวกนะ เดี๋ยวขวัญจะรวบเอาเลยนะคะ นี่แหละไม่อยากให้เปลือกไม้มันหลุดมา เพราะว่า เปลือกไม้นี่สำคัญเลย ถ้ามันหลุดแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามันก็ไม่ขึ้นอีก ค่อยๆดึงเอาแล้วกัน ขวัญจะล้วงเอา เด็ดเอาแล้วกัน นี่ ก็ได้อยู่นะ ตรงจุดนี้เนาะ ใส่ไป นี่ขวัญจะพยายามใช้มือเด็ดเอาเนาะ เด็ดไม่ให้เปลือกไม้มันลง โอ้ ได้แล้วค่ะ ก็ยังมีให้เราได้ชื่นชมเก็บอยู่จ้า ยังมีให้เราได้เก็บอยู่นะคะ ขอล้วง จุดนี้นี่เก็บโยนเก็บโยนไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีคนมาเก็บก่อนหน้าเราแล้ว แต่ก็ยังมีที่ เขาไม่ได้เก็บไปแล้วมันคงโตขึ้นอะเนาะ อ่ะ ได้ละ ก็ไม่เป็นไรแบ่งๆกันไปนะคะ ป่ากว้างเยอะแยะมากมายนะคะ แบ่งกัน เก็บไปค่ะ เนี่ยได้ประมาณนี้ละ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ได้ไหม อ่ะอันนี้ก็งาม อันนี้ขอใช้มีดแล้วกัน จริงๆกระเทาะออกก็ได้ อ่ะ งามแต่อันเนี้ย งามงามเห็นไหมอันนี้มันเล็กๆนี่ก็จะไม่เก็บแล้วก็ปล่อยให้มันโตแล้วก็เดี๋ยวใครมาเจอก็ให้เขาเก็บไปแล้วกัน นี่ค่ะ ได้ละสวยงาม อ้าวนี่ด้านหลัง ตรงด้านหลังตรงด้านหลังทุกคน อุ้ยอันนี้สีงามด้านหลังเนี่ย แต่ก่อนอื่นขอเอาตรงนี้ก่อน โอ้ยกิ่งไม้ กิ่งไม้เนี่ยตรงนี้นี่มันล้วงยากจริงๆทุกคนอ้าวเดี๋ยวก่อนจะอ้อมมาตรงนี้รู้สึกว่ามันจะอยู่ตรง ยัดอยู่ตรงใต้ขอนไม้เนี่ย อ่ะเห็นไหมล่ะโอ้ย ทุกคน มันยัดแบบยาวเลยอ่ะ เอา ยัดแบบยาวยัดแบบยาว ดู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  นี่ นี่ คนดูนี่ นี่ ทุกคนเอ้ย โอ้ย ยัดแบบกอใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวจะขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน มีดก็ไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่ พันกันแบบ ได้ละแหวกได้ที่แล้วทุกคน จะขอล้วงละ ขอเอาข้างบนนี่ก่อน งามงามจุดนี้ ขออย่าเจอ งูแล้วกันนะ เสี่ยวก็อีก ล้วงละ นี่ งามหลาย งามงาม ตรงนี้ เอาให้หมด อุ้ย ตัดง่าย แล้วก็อันนี้นะทุกคนนะ โอเคได้หมด นี่ได้แล้วจ้ะ อ่ะทุกคน อีนี่ก็มามุดอยู่ตรงใต้ขอนอีกละ โอ้ยไม่เข้าใจชีวิต ดู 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 มาให้กันมุดเอาตรงใต้ขอนไม้อยู่เรื่อยเลย เนี่ย ขอมีดแงะเข้าไปหน่อยนะงั้นนะ ตรงไหนขามันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันเขียมตีขึ้นแต่ว่า อยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าวล้วงจ้ะทุกคนล้วง ขออภัยนะคะแงะเพราะว่า ตัดไม่สะดวก นี่ มันขึ้นอยู่ตรงใต้แบบ ขอนไม้มากๆงามคักงามหลาย ดู โยนลงไป ไปต่อจ้ะ ยังได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ดีว่าแดดไม่ร้อนนะคะวันนี้ เดินไปก็มองหาเห็ดไป แต่จะมียุงหน่อยวันนี้ เริ่มจะหิวข้าวแล้วท่านผู้ชมเอ้ย Yes วันนี้ก็มาเก็บกับพี่วันแล้วก็น้องแมวเหมือนเดิมนะ แต่เราแยกย้ายกันเนาะ กระจายป่านะทุกคน แยกกันเดิน แต่ว่ามัน อุ้ย ตายละ โอ้ย เราเห็นกอใหญ่ฝั่งนู้น อุ้ย เราเห็นไกลๆ นี่พี่วันเรียก พี่วันเรียก เยอะเหรอ เราเห็นไกลๆตัว เยอะ โอ้ย ไปเข้าไปเข้าไป อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ นี่ แล้วก็ นะเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มไปทางโน้นนะคะ ทางโน้น ทางโน้น เดี๋ยวจะไล่เก็บนะคะ ตรงโน้น แล้วก็ด้านหลัง อีกกลุ่มหนึ่งตรงนี้ นี่ อันนั้นก็สวย อ่ะ เดี๋ยวไปเอาอันนั้นก่อน เดี๋ยวไปเอากลุ่มนั้นก่อน ไม่รู้ Poison Ivy อะไรไม่รู้ไม่สนแล้วนะ เก็บเลยนะท่านผู้ชม รวบ รวบ ได้ละ ยังไงมันต้องใช้มีดแหวกอยู่ดีท่านผู้ชมเอ้ย มันเป็นหนามกุหลาบอะ เอาไหมล่ะอันเนี้ยเอาไหมล่ะ ขอล้วงตรงนี้แล้วกัน ได้อยู่ อันนี้มันขึ้นตรงที่แบบ ขวัญเอาก็เอาแล้วกันนะจริงๆไม่อยากเก็บนะตรงนี้ได้ละ รวบเอาอย่างรวดเร็วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้ละ ไหนดูสิโอ้ย ปาด ขอปาดหน่อยนะทุกคน เบลเลอร์เลยค่ะอันนี้ ดอกใหญ่ดอกเบลเลอร์เบล่า จุดนี้จะทรหดหน่อยทุกคนเอ้ย ต้องมุดป่าต้องมุดป่า โอ้ย เยอะเยอะ เห็นละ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 ทุกคน โอ้ย สะออนจ้าตรงนี้สะออนสะออน แต่ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะจ้า เห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่ ปิดจ็อบได้แล้วนะคะตรงนี้ปิดจ็อบได้ค่ะเยอะอยู่เยอะอยู่ ไปเก็บเก็บเก็บ จุดนี้มันจะต้องแหวกหน่อยนะทุกคน เพราะว่า ต้องมุด ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ โอ๊ยตายละขอนไม้ดิฉันโอ๊ย ขอนเห็ดดิฉัน เอา ขอวางถุงแล้วก็แหวกทุกคนเอ้ย แหวกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูกันนะ โอ้ย คืองามคักงามลายด้วยว่า เอ้าหลุดอันนี้หลุด อันนี้หลุด แล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู อันนี้คือจุด ไฮไลท์เลยของคลิปนี้ แหวกไปแล้วเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูป อันนี้มันเป็นป่าแรสเบอรี่นะทุกคน เป็นหนามราสเบอร์รี่เต็มเลย อ่ะ มาจ้ะทีนี้ เห็นอย่างชัดเจนแล้วก็สวยงามแล้วค่ะ โอ้ยตายละ มาชื่นชมกันค่ะทุกคน มาชื่นชมกันให้เต็มที่เลยค่ะจุดนี้ อ้าวทุกคนดูค่ะดูเป็นไงล่ะ นี่ ไม่เสียแรงที่มุดเข้ามานะ แล้วก็นี่เห็นไหม โอ้ย งามแต่งามว่าทุกคนเอ้ย นี่ ไปเริ่มเก็บกันเลยจ้ะ เริ่มเก็บกันเลยนะ อ้าวเก็บกันเลยทุกคน จะเก็บอย่างรวดเร็วเพราะว่ายุงมันเยอะมาก ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนอะทุกคนเพราะมันเยอะเกิน ตรงนี้ล่ะ โอ้ยตายแล้ว แบบเร็วๆเลยทุกคนเอ้ย เริ่มจะหิวข้าวกันแล้วล่ะ เห็ดมันจะแฉะๆหน่อยนะวันนี้เพราะว่า โดนฝน สวยมาก ไม่มีแดดแต่ก็ร้อนนะวันนี้ทุกคนร้อนมาก โอ้ยตายตายตายล่วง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  ขยับไม่มา ตรงนี้ล่ะ โอ้ยอันนี้ ดอกเล็กบางอันนี่ขวัญก็จะทิ้งไว้อย่างนี้เนาะให้เขาโตแล้วกันนะ ตรงนี้ ได้ไหมตรงนี้ ดึง โอ๊ยตายแล้วยุง ราสเบอร์รี่ดูสิสีแดงๆทุกคน <laughs> เอาให้หมดตรงนี้ ดอกเล็กดอกน้อยเนาะ ใส่ต้มยำทุกคนเอ้ยอร่อยมาก พอละตรงนี้ อันนี้ล่ะ หักเอาเลย โอ้ย อีตัวนี่ เริ่มเยอะแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมาอัปเดตผลงานกันนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ เยอะอยู่นะ <laughs> เยอะมากทุกคนเลยแต่รอบนี้น่ะ เดิน เดินหลายจุดหน่อยกว่าจะได้เยอะขนาดนี้เนาะ ขวัญก็จะขอปิดคลิปก่อนนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาตลอดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้ามาลุ้นกันอีกนะคะ ว่าเราจะเจอจุดที่ใหญ่ ๆ อีกหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วขวัญอยากเจอจุดเดียวที่มันแบบเยอะๆทีเดียวเลยนะอันนั้นน่ะคือจบทีเดียวเลย <laughs> เพราะว่ารอบนี้เดินหลายที่หน่อย ก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามรับชมคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า